อ่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องคำนามราชาศัพท์ ก็คือคำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์ พระบรมพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นคำนามใช่ไหม เรายังอยู่กับคำนามสำหรับใช้ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อยู่นะ ครั้งที่แล้วเรียนถึงเรื่องหมวดเครือญาติไปใช่ไหม หมวดเครือญาติ
ใช่
อ่ะ หมวดเครือญาติเรียนไปแล้วอ่ะ ทีนี้เรามาต่ออันต่อไป ต่ออันต่อไป อ้าว แป๊บนึงนะ อ่ะ อันนี้เรียนไปแล้ว ทีนี้อันต่อไปนักเรียนจำโปสเตอร์นี้ได้ไหม ใครจำโปสเตอร์นี้ได้บ้าง
จำได้
จำได้เพราะอะไร
จำได้เพราะว่าตอนที่อยู่ในห้องป ห้ามันมีติดอยู่
อ่ะ เพราะว่าปีที่แล้วมันติดอยู่หลังห้องป ห้า ใช่ไหม เราเห็นมันทุกวันเกือ่บทุกวันเลยใช่ไหม
ใช
แล้วสังเกตไหมอ่านบ้างไหม ได้อ่านบ้างไหม
อ่าน
อ่ะ เรามาดูกันนะ ทบทวน ทบทวนคำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์ในหมวด
เฉพาะบางวันนะครูที่อ่าน
ในหมวดร่างกาย อ่ะ เรามาดูกันว่าป หก ปีนี้จะจำ จำห้องป ห้า ได้ไหม จำห้องป ห้า ได้ไหม อ่ะ ลองดูนะ อ่ะ ดูอันแรก ดูอันแรก Kru Por ไล่ตามนี้เลยนะ ดูอันแรกเลยนะ คำว่าผม ผม เส้นผมอ่ะ
ผมก็หลมผุม
อ่ะ เหนือ เหนือ ดูดีๆ คำว่าผม คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์จะใช้คำว่าอะไร จำได้ไหม ผม พระอะไร
พระโกศ
ฮะ ผม อ่ะ ดูดีๆ ผมใช้คำว่าพระเกศา พระเกศา
อ้าว
เส้นผมใช่ไหม พระเกศา อ่ะ ถ้าคิ้วล่ะ คิ้วล่ะ ใช้พระอะไร จำได้ไหม จำได้ไหม ลืมหมดแล้ว นักเรียนเห็นตัวอักษรไหม มันตัวเล็กไปไหม เห็นตัวอักษรไหม
เห็นอยู่
พอเห็นอยู่เนาะ อ่ะ คิ้วเราจะใช้คำว่าพระโขนง พระโขนง พระโขนง ถ้าตาล่ะ ตา ตา ใช้คำว่าอะไร ตา
พระตา
หืม ใช้อะไร คำว่าตาเนี่ยใช้ได้สองคำนะ ใช้ได้สองคำ มีคำว่าอะไรบ้าง ลืมหมดแล้ว อ่ะ ตาใช้คำว่าพระเนตรก็ได้ ใช้คำว่าพระจักษุก็ได้ สองคำเลย ทั้งสองคำนี้มีความหมายว่าตา ดวงตา อ่ะ หูใช้คำว่าพระกัน จำได้ไหมพระกัน จมูกล่ะ
ทำได้
จมูกพระอะไร
จมูกพระพัสมัก
อืม จมูกพระนาสิก จมูกพระนาสิกอ่ะ
โอ้ทำไมฉันมั่วขนาดนี้เนี่ย
แก้มล่ะ แก้ม แก้ม แก้มพระอะไร
พระกัน
แก้ม เอาพระกันก็หูไง
อ้าวอ้าว
แก้มพระปราง แก้มพระปรางอ่ะแก้มพระปรางอ่ะทีนี้มาดูฝั่งซ้ายมือมั่งซ้ายมือหน้าผาก หน้าผากพระอะไร เงียบเลย หน้าผาก พระนราช พระนราชอ่าพระนราช ฟันล่ะฟัน ฟัน ฟันฟอฟัน
เฉลยเลยเฉลยเลยเฉลยเลย
โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะฟันพระทน พระทน คล้ายๆทนคำว่าทนกับคำว่าทันเนี่ย อย่างคำว่าทันตแพทย์ ทันตแพทย์หมายถึงแพทย์ที่ดูแลรักษาฟันใช่ไหมคำว่าทนคำว่าทันเนี่ย มันแปลว่าฟัน อ่ะต่อมาลิ้น
อือฮึ
ลิ้น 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 ไม่ได้เลย ลิ้นพระชิวหา พระชิวหา อ่ะต่อมา ปากล่ะ ปากต้องได้แล้วปากอ่ะ ต้องได้นะ
พระปาก
เอาดีๆ เอาดีๆ ยกตัวอย่างเคยยกไปแล้ว เมื่อวานก็ยกตัวอย่างคำนี้ไปด้วย
พระปราก
ปากใช้คำว่าพระโอษฐ์ พระโอษฐ์ อ่ะ คางล่ะ คางใช้คำว่าพระหนุ พระหนุ แล้วถ้าเกิดเป็นทั้งหน้าเนี้ยล่ะ ทั้งหน้าเนี่ย หน้าเนี้ย ทั้งหน้าคนเนี่ย พระอะไร เหนือนั่งดีๆ คำว่าหน้าใช้พระอะไร
โอ้โห
หืม
เปลืองแอร์มากเลย
หืมไหนคำว่าหน้าจีจ้าได้ไหมคำว่าหน้าคำว่าหน้า ใบหน้าเนี่ยใช้คำว่าพระอะไร รู้ไหม พระอะไรใบหน้า เหนือพระอะไร
ใบหน้าใช่ไหม
ได้ไหม เคยบอกไปแล้วปห้าก็เคยเรียนไปแล้วเอาลุกไปไหนแล้ว พระอะไร
นี่ไง
หน้าใช้คำว่าพระพักตร์ พระพักตร์
อ๋อเหรอ
พระพักตร์อ่ะ ต่อมา มือ พระหัตถ์
เหรอ
มือ พระหัตถ์
จำไม่ได้
นิ้วมือ อ่ะ ดูนิ้วมือ นิ้วมือพระองคุลีพระองคุลี
นิ้วมือ
แขน แขน พระกร พระกร
Kru Por แพงแพงพิมพ์มาบอกว่าแพงลืม
นะ บอกแพงเข้ามาเลย เข้าตอนนี้ทันมา รักแร้ รักแร้ใช้คำว่าพระกัจฉะ พระกัจฉะ อ่ะ ต่อมาด้านขวามั้งด้านขวา คอ คอใช้คำว่าพระสอ สอ สอสลา พระสอ ไหปลาร้า ไหปลาร้าใช้คำว่าพระรากขวัญ พระรากขวัญ บ่าหรือไหล่ บ่าหรือไหล่ใช้คำว่าพระอังสา อกอ่ะอกใช้คำว่าพระอุระ หรือพระทรวงก็ได้ ท้องอ่ะท้องใช้คำว่าพระอุทร พระอุทรสะดือสะดือใช้คำว่าพระนาภีพระนาภี เอวใช้คำว่าบั้นพระองค์ หรือพระกฤษฎีก็ได้ สะโพกสะโพกใช้คำว่าพระโสนี พระโสนีอ่ะก้นก้นใช้คำว่าพระที่นั่งนะ พระที่นั่งอ่ะทีนี้ด้านซ้ายมืออ่ะด้านซ้ายมือ ต้นขา ต้นขาจะใช้คำว่าพระอุรุ หรือพระอัสสุชนก็ได้ พระพระอุรุกับพระอัสสุชนอ่ะส่วนขาขา ขาสามารถใช้คำว่าพระเพลาได้ พระเพลา พระเพลาก็แปลว่าขา ถ้าแข้งหน้าแข้งใช้คำว่าพระชง เข่าใช้คำว่าพระชานุ ข้อเท้า ข้อเท้าใช้คำว่าข้อพระบาท คำว่าเท้าคือคำว่าพระบาทใช่ไหม ข้อเท้าก็คือข้อพระบาท คำว่าตาตุ่ม ตาตุ่มใช้คำว่าพระโขบพกะ พระโขบพกะ อ่ะ เท้าบอกไปแล้วเมื่อกี้เท้าใช้คำว่าพระบาท แล้วนิ้วเท้าล่ะ ถ้าอย่างนั้นนิ้วเท้าจะใช้คำว่าอะไร เท้าคือพระบาท แล้วนิ้วเท้าใช้ใช้คำว่าพระอะไร เหนือ
อะไรนะ
นิ้วเท้า เท้าคือพระบาท แล้วนิ้วเท้าคืออะไร
ข้อพระบาท
ข้อพระบาทก็คือข้อเท้าไงคนละอันคนละอัน ดูดีๆสิ อ่ะ นิ้วเท้าก็นิ้วพระบาทไง
พระบาท
นิ้วเท้าก็นิ้วพระบาท อ่ะ ทีนี้ดูอันต่อไป อ่ะ อันนี้คืออันเมื่อกี้แหละ อ่ะ ทีนี้อีกหมวดต่อไปมั่ง หมวดต่อไปทุกคนดูพร้อมกัน ฟัง ฟังให้มันเข้าหัวมั่ง จะได้จำได้ว่าคำไหนมันแปลว่าอะไรบ้าง เราก็จะได้ใช้ถูก
เออ
อ่ะ เหนือเหนือ แพง แพงเข้ามาแล้วใช่ไหมแพง
เปิดไหม
แพง อ่ะ ต่อมา หมวดเครื่องใช้บ้าง หมวดเครื่องใช้ หมวดเครื่องใช้นะ ตุ้มหูเราใช้คำว่าพระกุณฑล อ่า เคยได้ยินไหมอ่ะ ต่อมาแหวน แหวนใช้คำว่าพระธรรมรงค์ พระธรรมรงค์ กระจกส่อง กระจกที่เอาไว้ส่องเนี่ย ส่องหน้าเนี่ย ใช้คำว่าพระฉาย พระฉาย ถ้ากางเกง กางเกงใช้คำว่าพระสนับเพลา พระสนับเพลาจำได้ไหมเมื่อกี้คำว่าเพลา คำว่าเพลาแปลว่าขา เวลาสวมกางเกง สวมตรงไหนตรงขาใช่ไหมอ่ะ พระสนับเพลาแปลว่ากางเกง ทีนี้เสื้อบ้างล่ะ เสื้อ เสื้อใช้คำว่าฉลองพระองค์ คุ้นบ้างไหม คุ้นบ้างไหม คำศัพท์เนี้ย ฉลองพระองค์ อ่ะ ต่อมารองเท้า เมื่อกี้เสื้อฉลองพระองค์ไปแล้วใช่ไหม รองเท้าคำว่าเท้าคือคำว่าอะไรนะ จำได้ไหมคำว่าเท้าอ่ะ เท้าเฉยๆ พระอะไร พระอะไร เหนือฟังอยู่ไหมเนี่ยเหนือ
ฟังอยู่
อ่ะเท้าใช้คำว่าพระบาทใช่ไหมรองเท้าก็คือฉลองพระบาทนั่นเอง แว่นตาแว่นตาพระเนตรแปลว่าตาใช่ไหมฉลองพระเนตรก็แปลว่าแว่นตา อ่ะอันนี้อันนี้ซ้ำอันนี้คำนี้ซ้ำเนาะอ่ะถ้าคำว่าหมวกคำว่าหมวกใช้คำว่าพระมาลา พระมาลาเนาะอ่ะทีนี้ต่อมาดูอันต่อมามีอีกมีอีก คำว่าหมอนหมอนที่ใช้นอนเนี่ยเราจะใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์ว่าพระเขนย อันนี้คำนี้อ่านว่าเขนยนะเขนย แปลว่าหมอน จ้ะตัวมาผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าใช้คำว่าซับพระพักตร์พระพักตร์แปลว่าอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เรียนหมวดอวัยวะไปพระพักตร์แปลว่าอะไร
พระพักตร์แปลว่าหน้า
พระพักตร์แปลว่าอะไร อ่ะพระพักตร์แปลว่าหน้าซับพระพักตร์ก็คือผ้าที่ใช้สำหรับซับหน้าก็คือผ้าเช็ดหน้านั่นเองทีนี้เราผ้าเช็ดตัวมั้งล่ะเช็ดตัว เช็ดตัวใช้คำว่าซับพระองค์อ่ะเช็ดตัวใช้คำว่าซับพระองค์นะทีนี้น้ำหอมมั่งน้ำหอมน้ำหอมใช้คำว่าพระสุคนพระสุคนหวีเอาหวีหวีไว้หวีผมนะหวีใช้คำว่าพระสาง ร่ม ร่มใช้คำว่าพระกรดพระกรด เตียงอ่ะเตียงนอนใช้คำว่าพระแท่นหรือว่าพระแท่นบรรทมก็ได้ กำไลข้อมือกำไลข้อมือใช้คำว่าทองพระกรนะทองพระกรอ่ะต่อมาดูอีกต่อมาดูอีกนิดนึงเป็นคำสรรพนาม คำสรรพนามบ้างคำสรรพนามจำได้ไหมว่าคำสรรพนามคืออะไร ถ้าพูดว่าคำสรรพนาม คือคำอะไร คือคำอะไรเหนือแพงจีจ้า คืออะไรคำสรรพนาม หืมสรรพนามแปลว่าอะไรเรียนไปแล้วสรรพนาม สงสัยจะได้สอนใหม่แล้วละมั้งเนี่ยปหกอะว่ายังไงคำสรรพนาม
ทำคำสรรพนามเอาไว้เรียก
อย่างเช่นอะถ้าเป็นคำ
เรียกชื่อสัตว์สิ่งของสถานที่
อันนั้นมันคำนามเหนือ คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อ อย่างเช่นคุณเธอเขา ฉันอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาถ้าเป็นคำสรรพนามสำหรับพระมหากษัตริย์มันจะมีความแตกต่างกันลองดูว่าแตกต่างยังไงอะลองดูอันแรกสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่หนึ่งคือบอกใครจำได้ไหม บุรุษที่หนึ่งแทนผู้อะไร
แทนผู้พูด
โอ้ยปหกลืมหมดแล้วอ่ะบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูดใช่ไหมแทนผู้พูดอ่ะดูพร้อมกันนะบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูด คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือคำว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้พูดเนี่ยคือคนทั่วไปคือเราคนสามัญทั่วไปเนี่ยเราพูดกับพระมหากษัตริย์หรือพูดกับพระบรมวงศานุวงศ์เราจะใช้คำว่าข้าพระพุทธเจ้าอ่ะข้าพระพุทธเจ้า ต่อมาอันที่สองสรรพนามบุรุษที่สองบุรุษที่สองแทนผู้ฟังในกรณีที่ ผู้พูดเป็นคน ทั่วไปผู้ฟังเป็นพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเราจะใช้คำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในกรณีที่ผู้ฟังคือพระมหากษัตริย์นะ ใช้คำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอ่ะทีนี้ลองดูอันต่อมาอันสุดท้ายคำสรรพนามบุรุษที่สามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ผู้ที่ถูกกล่าวถึงเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในการสนทนานี้แต่ว่าเรากล่าวถึงเขานั่นเองเรากล่าวถึงเขาในกรณีที่ผู้พูดเป็นคนทั่วไปอาจเป็นเราเราเนี่ยแหละคนทั่วไปพูดกับอันแรกพูดกับพระมหากษัตริย์นะพูดกับพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์เราจะใช้คำว่าพระองค์ พระองค์พระองค์ท่านอ่ะเมื่อเราต้องการพูดถึงพระมหากษัตริย์เราใช้คำว่าพระองค์หรือพระองค์ท่านก็ได้ แต่ถ้าเป็นพูดกับ พระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าเราจะใช้คำว่าทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมเคยได้ยินไหมทูลกระหม่อมอ่ะ อันนี้จะเป็นคำสรรพนามที่เราใช้พูดกับ พระมหากษัตริย์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ ทีนี้ ทีนี้อันต่อมาทุกคนดูอันต่อมา ฟังอยู่ไหมฟังอยู่ไหมเนี่ย ฟังอยู่ไหม
ฟังอยู่ค่ะ
ฟังอยู่นะอ่ะต่อมาจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคำนามสำหรับพระมหากษัตริย์ไปแล้วคำสรรพนามสำหรับพระมหากษัตริย์ไปแล้วต่อมาอันสุดท้ายจะเป็นคำกริยาสำหรับพระมหากษัตริย์สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์อ่ะดูคำกริยาอันแรกดูหลักการใช้ก่อนหลักการใช้
ฟังอยู่
เรามักจะเจอคำว่าทรงใช่ไหมเจอคำว่าทรงคำว่าทรงเนี่ยเราจะใช้นำหน้าคำนามราชาศัพท์แล้วก็คำหน้าคำนามสามัญอ่ะคำนามสามัญก็คือคำนามที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็คำกริยาสามัญที่เป็นถ้ามันมีคำว่าสามัญก็คือใช้สำหรับคนทั่วไป ดูตัวอย่างดีกว่าแล้วว่ามันจะใช้ยังไงตัวอย่างเช่น คำว่าทรงถือ คำว่าทรงถือหมายถึงถือ ซึ่งเรานำคำว่าทรงอ่ะตัวสีแดงนำคำว่าทรงมาบวกกับคำว่าถือ บวกกับคำว่าถือคำว่าถือเนี่ยคนทั่วไปก็ใช้ใช่ไหมเราก็ใช้คำว่าถือใช่ไหม เขาก็เลยนำคำว่าทรงเนี่ยมาบวกกับคำว่าถือมานำหน้าคำว่าถือให้มันกลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์อ่ะทำให้มันกลายเป็นคำกริยาทำทำคำสามัญให้มันกลายเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองเป็นคำว่าทรงถือก็หมายถึงถืออ่ะดูอันต่อมา ทรงพระอักษรคำว่าทรงพระอักษรมีคำว่าทรงกับคำว่าพระอักษรอ่ะคำคำว่าพระอักษรใช่ไหมคำว่าทรงพระอักษรหมายถึงเขียนหนังสือ เขียนหนังสือ แต่ความจริงแล้วคำว่าทรงพระอักษรเนี่ยรวมไปถึงการเขียนหนังสือ อ่านหนังสือ เรียนหนังสือด้วยนะ มันรวมไปทั้งสามอย่างเลยนะคำว่าทรงพระอักษรแปลว่าเขียน อ่านเขียนเรียนหนังสือ เราใช้คำว่าทรงนำหน้าคำว่าพระอักษรคำว่าพระอักษรเป็นคำนามราชาศัพท์ เป็นคำนามราชาศัพท์ แสดงว่าคำว่าทรงเนี่ยมันนำหน้าได้ทั้งคำสามัญแล้วก็คำราชาศัพท์นั่นเอง นักเรียนเคยได้ยินคำว่าทรงดนตรีไหม
แต่นี้เราไปนะอะไรนะแม่เอ้ยอะไรอะไรนะครู
เคยได้ยินคำว่าทรงดนตรี ทรงดนตรี
ทรงทรง เอ้ยเรียกเรียกครูเป็นแม่เฉย
อ่ะ สมมติคำว่าในหลวงทรงดนตรี นักเรียนเคยได้ยินไหม ในหลวงทรงดนตรี
ทรงดนตร
อ่ะคำว่าทรงดนตรีคือเอาคำว่าทรงไปบวกกับ
ีก็ ทำดนตรี
เอาคำว่าทรงไปบวกกับคำว่าดนตรี แปลว่า
ทำดนตรีเหรอ
เล่นดนตรี อ่ะแปลว่าเล่นดนตรีนั่นเอง
อ้าว
ทรงดนตรี แปลว่าเล่นดนตรีคำว่าดนตรีก็เป็นคำที่คนทั่วไปใช้ใช่ไหม แต่พอเราจะใช้กับพระมหากษัตริย์ เราจะนำคำว่าทรงเนี่ยไปใช้ด้วย ทรงดนตรีอ่ะ แล้วถ้าเป็นทรงม้าล่ะ ทรงม้า เคยได้ยินไหมทรงม้า ทรงม้า
ทรงม้าขี่ม้า
อ่ะทรงม้าก็แปลว่าขี่ม้านั่นเองคำว่าม้าเป็นคำนามทั่วไปใช่ไหมคำนามทั่วไปที่เราใช้ แต่พอนำคำว่าทรงเข้าไปใช้แล้ว มันก็จะ เป็นคำศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์แปลว่าขี่ม้านั่นเองอ่ะ ทีนี้ดูอันต่อมา ดูอันต่อมานะ อ่ะเขาบอกว่าถ้ามันเป็นคำกริยาที่มันเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เราจะไม่ใช้คำว่าทรงนำหน้าอีก ถ้าคำไหนเป็นคำ กริยาที่เป็นราชาศัพท์อยู่แล้ว เราจะไม่ใช้คำว่าทรงอีกตัวอย่างเช่น คำว่าเสวย เสวยหมายถึงรับประทาน เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เราไม่ใช้คำว่าทรงไปบวกเพิ่ม คำว่าตรัสคำว่าตรัสแปลว่าพูด เราก็ไม่ใช้คำว่าทรงตรัส เพราะว่าตรัสมันเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วอ่ะ ทีนี้ดูอันต่อมา อ่ะอันต่อมาเป็นตัวอย่างคำกริยาราชาศัพท์คำกริยาราชาศัพท์ว่ามีคำไหนบ้าง Kru Por ลองยกตัวอย่างให้นักเรียนดู อ่ะดูคำแรกคำว่าไหว้แปลว่าไหว้คือคำเราจะใช้คำว่าถวายบังคม ถวายบังคม ถ้านอน นอนเราจะใช้คำว่าบรรทม อยู่หรือนั่ง อยู่หรือนั่งเราจะใช้คำว่าประทับ อาบน้ำอาบน้ำจะใช้คำว่าสรงน้ำสรงน้ำถ้าล้างหน้า ล้างหน้าคำว่าหน้าแปลว่าอะไรนะจำได้ไหมว่าหน้า หน้าคำราชาศัพท์ใช้คำว่าอะไร คำว่าหน้า ใบหน้า คำราชาศัพท์อาคำราชาศัพท์ใช้ว่าอะไรคำว่าหน้าใบหน้า
พระพักตร์
อ่ะพระพักตร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าล้างหน้าก็คือสรงพระพักตร์นั่นเองสรงพระพักตร์ล้างหน้าเสวยแปลว่ากินนะเสวยแปลว่ากินอ่ะต่อมา คำว่าพูดใช้คำว่าตรัส พูดใช้คำว่าตรัสดู ดูใช้ทอดพระเนตรทอดพระเนตรคำว่าพระเนตรแปลว่าตาใช่ไหมพระเนตรแปลว่าตาเวลาดูเราใช้อะไรดู เวลาดูใช้อะไรดู ใช้ตาดูใช่ไหมก็เลยใช้คำว่าทอดพระเนตร ต่อมาคำว่าชอบคำว่าชอบเราใช้คำว่าโปรด โปรดหัวเราะอ่ะหัวเราะใช้คำว่า ทรงพระสรวลอ่ะต่อมาไปหรือเดินไปหรือเดินใช้คำว่าเสด็จพระราชดำเนิน เสด็จพระราชดำเนิน ถ้าไปเที่ยวไปเที่ยวใช้คำว่าเสด็จประพาสเสด็จประพาส ทักทายอ่ะทักทายพูดทักทายกันก็ใช้คำว่ามีพระราชปฏิสันถาน มีพระราชปฏิสันถานแต่ถ้าเป็นสนใจมีความสนใจเราจะใช้คำว่าสนพระราชหฤทัย สนพระราชหฤทัยคำว่าหฤทัยแปลว่าใจ สนพระราชหฤทัยก็แปลว่าสนใจนั่นเอง ถ้าทำบุญนะทำบุญใช้คำว่าทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อ่ะมีต่ออีกนิดนึง ถ้าคำว่าเกิด เกิด สำหรับพระมหากษัตริย์เราจะใช้คำว่าเสด็จพระราชสมภพ เสด็จพระราชสมภพแต่ว่าถ้าเป็นคำว่าเกิดกับพระบรมพระบรมวงศานุวงศ์ใช้คำว่าประสูตินะใช้คำว่าประสูติใช้ต่างกันนะ ถ้าตายอ่ะตายเสียชีวิตใช้คำว่าเสด็จสวรรคต เสด็จสวรรคต ถ้าให้ ให้พระราชทานให้พระราชทานให้พรก็เป็นพระราชทานพร แต่ถ้าคำว่าป่วยป่วยใช้คำว่าทรงพระประชวรทรงพระประชวรแต่งหนังสือใช้คำว่าทรงพระราชนิพนธ์ ทรงพระราชนิพนธ์ค่ะแล้วก็คำนี้ที่ยกตัวอย่างไปในเมื่อกี้เรียนเขียนอ่านเรียนเขียนอ่านเราจะใช้คำว่าทรงพระอักษร ทรงพระอักษร แต่ถ้าเขียนจดหมายเขียนจดหมายจะใช้คำว่าพระราชหัตถเลขา พระราชหัตถเลขานั่นเองอ่ะ คุ้นบ้างไหมคำนามละคำกริยาราชาศัพท์เคยได้ยินบ้างไหม นักเรียนเคยได้ยินบ้างไหมคำที่ Kru Por ยกตัวอย่างให้มาเนี่ยเคยได้ยินบ้างไหม เคยไหม
เคยได้ยินบางอัน
อ่าเคยได้ยินบางครั้งก็เคยได้ยินใช่ไหมจากข่าวอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้อันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เรามักจะเคยได้ยิน Kru Por เพิ่มเติมให้เป็นคำศัพท์ที่เรามักจะเคยได้ยินคำว่าคำสั่งคำว่าคำสั่งเราจะใช้คำว่าพระบรมราชโองการ พระบรมราชโองการ แต่ว่าคำพูดถ้าเป็นคำพูดเราจะใช้คำว่าพระราชดำรัส พระราชดำรัสเคยได้มีเคยได้ยินไหมว่าพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็แปลว่าคำพูดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง แต่ถ้าเป็นอีกอันนึงอีกคำหนึ่งก็เคยได้ยินบ่อยใช่ไหมคำว่าคำสอนเราจะใช้คำว่าพระบรมราโชวาท พระบรมราโชวาทเคยได้ยินไหม ต่อมาต่อมาคำทักทายคำทักทายใช้คำว่าพระราชปฏิสันถาน พระราชปฏิสันถาน ต่อมาคำถามคำถามใช้คำว่าพระราชปุจฉา พระราชปุจฉาคำว่าปุจฉาเนี่ยแปลว่าคำถามแปลว่าถามนั่นเอง ต่อมาความคิด ความคิดเราใช้คำว่าพระราชดำริพระราชดำริเคยได้ยินคำว่าโครงการในพระราชดำริไหม เคยได้ยินไหมโครงการในพระราชดำริ เคยได้ยินไหมก็คือความคิดนั่นเองความคิด
เคยได้ยิน
เป็นโครงการที่พระมหากษัตริย์คิดนั่นเอง ต่อมาคำว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์เราจะใช้คำว่าพระบรมราชูปถัมภ์ พระบรมราชูปถัมภ์แต่ถ้าเป็นคำว่าลงลายมือชื่อหรือว่าเซ็นชื่อเซ็นชื่อเราจะใช้คำว่า ทรงพระปรมาภิไธย ทรงพระปรมาภิไธย แล้วสุดท้ายคำว่าตัดสินคำว่าตัดสินเราจะใช้คำว่า พระบรมราชวินิจฉัย พระบรมราชวินิจฉัยนะอ่ะ ที่เรียนไปวันนี้เคยได้ยินบ้างไหมพอจะเข้าใจบ้างไหมเคยได้ยินกันบ้างไหม
เคยได้ยิน
อ่ะ
พอเข้าใจอยู่
อ่ะพอเข้าใจอยู่เนาะทีนี้ลองทำแบบฝึกหัดดีกว่าทุกคนลองทำแบบฝึกหัดดูซิในทุกคนเปิดหนัง้สือหน้าที่สี่สิบห้าอ่ะหน้าสี่สิบห้า
เฮ ย
หน้าสี่สิบห้าตรงที่ข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่ Kru Por จะให้นักเรียนทำแค่ ข้อ สองจุดหนึ่ง ถึงข้อ สองจุดสี่ เท่านั้นนักเรียนวงไว้เลย สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ สองจุดห้า ยังไม่ต้องทำ เพราะว่าเรายังเรียนไม่ถึง สองจุดห้า ยังไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านมีสี่ข้อ สี่ข้อข้อ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ ในหน้าสี่สิบห้าเจจ้าเปิดเจอหรือยังหน้าสี่สิบห้า เหนือเปิดยางแพงเปิดยาง
เปิดแล้ว
อ่าหน้าสี่สิบห้านะ
ค่ะ
ดูซิเขาให้นักเรียน เติมคำกริยาราชาศัพท์ เติมคำกริยาราชาศัพท์อ่ะที่เราเรียนไปวันนี้ไงคำกริยาราชาศัพท์คำกริยาคือใช้แสดงอาการใช่ไหมคำแสดงอาการคำแสดงท่าทาง แสดงการกระทำคำกริยาราชาศัพท์มีอยู่สี่ข้อเท่านั้นเอง นิดเดียวเองสี่ข้อ นักเรียนลองทำมาดูนะ ลองทำมาดู อย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห่วงใยอ่ะเขาวงเขาวงเล็บคำตอบมาให้คำตอบคำนี้มันแปลว่าห่วงใยแต่เราลองดูซิว่า เราควรใช้คำกริยาราชาศัพท์คำไหนมาแทนคำว่าห่วงใยคำที่นักเรียนตอบมันต้องเป็นคำกริยาราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์นะ ห่วงใยจำได้ไหม Kru Por บอกว่าถ้ามันเป็นคำบางคำเนี่ยเราจะใช้คำว่าทรงบวกกับคำสามัญแล้วมันก็จะกลายเป็นคำราชาศัพท์นะลองดูดีๆนะแล้วก็มีคำอื่นอีกคำอื่นที่มันเป็นคำที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วคำที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนักเรียนลองดูดีๆนะมีสี่ข้อข้อ สองจุดห้า ยังไม่ต้องทำนะไม่ต้องทำยังไม่ต้องทำการบ้านวันนี้มีแค่สี่ข้อเท่านั้นวงไว้เลยข้อ สองจุดห้า ยังไม่ต้องทำทำ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ ไหนวันนี้ใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมจีจ้าสงสัยไหมจีจ้า Kru Por ให้ทำข้อไหนบ้างจีจ้า
ไม่
Kru Por ให้ทำข้อไหนบ้างข้อไหนบ้างจีจ้า Kru Por ให้ทำข้อไหนบ้างจีจ้าจีจ้าตอบดังๆสิ Kru Por ให้ทำข้อไหน
ถึงข้อสี่
ไหน ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะข้อ สองจุดห้า ยังไม่ต้องทำนะเพราะว่าเรายังเรียนไม่ถึงเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องทำ สองจุดห้า การบ้านวันนี้มีสี่ข้อนะมีสี่ข้อเท่านั้นเหนือกับแพงโอเคไหมเหนือกับแพง
โอเค
โอเคนะถามอะไร Kru Por ไหมอยากถามอะไรไหม
อืม
แพงแพงว่าไงแพงอยู่ไหมแพง
อยู่ค่ะ
แพงมีข้อมีข้อสงสัยตรงไหนไหม
ไม่
อ่ะถ้าไม่มี Kru Por จะปล่อยให้ไปทำการบ้านแล้วนะ แล้วสำหรับนักเรียนที่มาดูคลิปย้อนหลังนักเรียนอย่าลืมทำงาน อันเก่าใครยังไม่ได้ส่งงานไหนนักเรียนส่งด้วยนะ แล้วก็พยายามดูคลิปวิดีโอย้อนหลังทุกคลิปนะ เพราะว่าบางทีบางที Kru Por ให้ทำงานแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในคาบเรียนนะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นทำไปพร้อมๆกับ Kru Por จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนอันไหนเป็นการบ้านก็อย่าลืมทำด้วยนะ ถ้าอย่างนั้น Kru Por จะปล่อยให้ไปทำแล้วนะอ่ะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะป หกปเจอกันสัปดาห์หน้านะ วันพุธนะ วันพุธสัปดาห์หน้าวันพุธ เพราะว่าเราย้ายคาบเรียนแล้วนะ วันพุธนะ
โอเค
วันพุธใช่ไหมป หกใช่ไหมวันพุธอ่ะพุธพฤหัสศุกร์เรียนภาษาไทย
อือหือ
Kru Por เนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ